หมู่บ้านแห่งหนึ่ง อยู่ห่างจากชุมชนเมืองที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีผู้ใหญ่ลีเป็นผู้นำชุมชน เวลาต่อมาได้เกิดโรคภัยครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนในชุมชน น้ำท่วมนาข้าวเสียหาย ตลอดจนพืชไร่ต่างๆ เกิดการขาดแคลนอาหารทำให้ผู้คนต้องออกไปรับจ้าง เพื่อหารายได้มาประทังชีวิต ในการซื้อของมาอุปโภคบริโภคเอง โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของชีวิต จนทำให้เกิดอาการสารเคมีตกค้างสะสมในร่างกายทำให้ผู้คนในชุมชนล้มป่วยหลายครัวเรือน ต่อไปพบกับนายสมหวังและภรรยา กลับจากทำงานซื้อกับข้าวมากินในครัวเรือน
กล้วยค่ะกล้วยกล้วยค่ะกล้วยหวานหวานอร่อยค่ะเอาไหมคะกล้วยเอาไหมคะ
อันนี้
ค่ะเอาไหมคะ
อันนี้อันนี้เป็นเก้าห้าบาทค่ะอันนี้มะพร้าวนะคะมะพร้าว
ลดราคาบ่
ลูกละยี่สิบบาท
ค่ะกล้วยหวานหวานอร่อยค่ะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนถ้าถ้าซื้อซองลูกได้ลดให้นะคะลดให้เอาเลยค่ะเอาซาวมาห้า
เออพ่อละละทำนี่กับพ่อละละเท้า
เอาเลยไหมคะเอาเลยไหมคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้พรุ่งนี้เจ้าอะไรยังมาเท้า
อืมจะมีมะพร้าวแล้วก็กล้วย
บ่กินกินข้าวกินน้ำเราก็ไปนอนเนาะเถ่าเนาะโอ้เถ่านี่ยังใจดีแท้ที่บอกกล้วยมาหลายเนาะไปไปนอนไปนอนลุกลุกลุก
ต่อไปพบครอบครัวนางแดงและลูก แม่ทำกับข้าวแต่ลูกไม่ยอมกินจึงสั่งแกร็บมากินเอง
โอ้ยล่าไปกินข้าวตัวแม่ทำกับข้าวไว้ให้ลูกกินแล้วเจ้า
ใช่แม่วันนี้หนูไม่ใช่อยากข้าวนี่หนูอยากกินอะไรแต่มันร่อยๆนี่
แม่ทำกับข้าวแล้วนะลูกไปไปกินสักหน่อยนึงล่า
ใช่แม่นี่ไม่เข้าใจวัยรุ่นซะเลยที่มันร่อยๆกินกันว่านี่
โนอยากกินตำหุ่นแซ่บๆกับพิซซ่า
พิซซ่าโอเค เดี๋ยวหนังยันสั่งกันเลยนะโอเคฮัลโหล
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
รับอะไรครับพี่
สั่งของอิตติค่ะ
ว่ามาเลยครับ
ค่ะ เอาอ่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าหนึ่งทีนะคะอ่าปลาแซลมอนแซลมอนอ่านอร์เวย์หนึ่งทีค่ะ แล้วก็พิซซ่า
โอเคครับผม
ค่ะ ค่ะ มาส่งที่เดิมเลยนะคะ
โอเคครับจะส่งถึงห้องเลยครับ
ค่ะ
เฮ้ยก็ก็ของถึงแล้วครับ
รวดเร็วทันใจ
ครับโอเคครับพี่
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวโอนเบี้ยไปให้นะคะ
ครับผมครับ
นายสมปองและภรรยา ปลูกผักขายโดยใช้สารเคมี แล้วมาขายในตลาดชุมชนในราคาถูก คนในชุมชนบริโภคจนเกิดอาการปวดท้อง
เชิญจ้าเชิญจ้ากล้วยจากสวน
ข้าวครับ
จ้า
สมโอครับสมโอครับสิบบาทครับ
บาทจ้าอันนี้ก็ยี่สิบบาท
สวยสวยลดให้ครับโอเคครับสวยลดให้ครับ
คนในชุมชนรับประทานจังฟู้ดและอาหารที่มีสารเคมีปนเปื้อน จนเกิดอาการเจ็บป่วย คลื่นไส้อาเจียน วิงเวียน ปวดท้อง ท้องเสีย จนต้องไปรักษาที่รพสต
แล้วแม่บอกแล้วว่าจะไปกินจะไปกินมันเจ็บท้องนะเจ้า
เป็นยังมาครับผมสวัสดีครับ
เจ็บท้องเจ้า
เจ็บท้องอะครับ ไปกินอย่างมาครับผม
ไปกินพิซซ่า
กินพิซซ่ามีอาการอะไรบ้างครับผม
อ้วกเป็นเลือด
อ้วกเป็นเลือดเอา
ขอวัดความดันหน่อยนะคะ
หมอวัดความดันนี่ครับ
ความดันความดันสูงค่ะหมอ
ครับลองเจาะเลือดดูหมอลองเจาะเลือดกันครับผม
โอ้เจาะเลือดแล้วมีสารพิษตกค้างในเลือดค่ะ
อ๋อ แล้วไปกินอย่างมาครับกินอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ
เจ้า
กินพิซซ่าเอาไว้
แม่บอกแล้วว่าจะไปกินจะไปกิน
นะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอออกสมอเจ้าที่ออกสมอใจยาไม่ใช่เนาะ
เจ้า
เอา เจ้าบ้านคุณย่าคุณมาครับนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
เจ็บท้องแห้งค่ะ
ไปกินอย่างมาครับผม
ไปกินมักสมโอค่ะ
กินกล้วยกินกล้วย
กินกล้วยกินอย่างมาครับเอาเจ้าที่อสมอลองตรวจ
วัดความดัน
สงสัยกินเยอะสงสัย
ครับครับสงสัยกินเยอะครับก็จับเจ้าดูแล้วครับโอ้นี่นะครับเนาะ
กินเยอะ
โอ้คุณหมอครับคุณหมอครับ
ครับโอ้
เป็นยังไงบ้านผมขึ้น
สวัสดีครับผู้ช่วยครับ
สวัสดีครับว่าที่บ้านผมเป็นยังครับคือมาหาหมอคุณหมอหลายคนนะครับ
ได้รับข่าวจากชาวบ้านว่าไปกินอ่าเป็นผักผลไม้ในบ้านหมู่บ้านเราเนี่ยแล้วเกิดอาการเจ็บท้องปวดท้องครับเนาะผู้ช่วยเราไปสอบถามหรือว่าไปแจ้ง อ่าผู้หลวงผู้ใหญ่บ้านกันเลยครับเนอะว่าชาวบ้านมาเราเนี่ยกินอาหารสารพิษตกค้างในผักผลไม้ในหมู่บ้านเราเนี่ยลองไปแจ้งให้ผู้หลวงประกาศประชุมกันเนอะครับผม
ครับผม
ว่าได้หารือกันว่า สารพิษที่ตกค้างในหมู่บ้านเขาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับผม
ครับขอบคุณคุณหมอ
ต่อมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้นำข่าวอาการเจ็บป่วยของชาวบ้านมาแจ้งกับผู้ใหญ่ลี
พ่อคุณยายลีครับพ่อคุณยายลีครับผมไปรอพอสตมาไปถามอ่าทางคุณหมอเพิ่นบอกว่าถ้าบ้านเฮาเจ็บท้องหลายหลายคนทั้งผู้หญิงผู้ชายครับเจ็บท้องร่วมกันจนสิหมดบ้าน ผมถามว่าเกิดจากสาเหตุหยังเพิ่นเลยว่าอ่าบ้านเฮาน่ะลูกบ้านก็กิน อ่าพืชผักสวนครัวพืชผักที่ซื้อมาจากตลาดมีสารพิษตกค้างเลยพากันเจ็บท้องทั้งขี้ทั้งหากครับท่านผู้ใหญ่ครับ
บอกอ๋อทางนั้นก็ไม่ได้แล้ว ทีนี้เราต้องเรียกประชุมลูกบ้านเราเนาะเพื่อที่จะหาทางออกด้วยกัน
ครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะตอนนี้บ้านเราแต่ก่อนเคยมีความสุขนะครับ พี่น้องของเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่ทุกวันนี้ มีแต่คนเจ็บไข้ได้ป่วย หลายโรคเพราะนั้นทราบจากผู้ช่วยจอยว่า พวกเราได้ไป ซื้ออาหารที่มีสารพิษตามตลาดมาเพราะงั้นเราก็จะมาหาทางออกด้วยกันว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไงต่อไป นี้ผมก็ได้เชิญคุณหมอนะครับมาเพื่อที่จะให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องอาหารการกินของพวกเรา นะครับเชิญคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทุกคนนะครับผม ในกรณีที่เราเจ็บท้องปวดท้องที่ชาวบ้านได้กินผักผลไม้ในหมู่บ้านของไปนี้คุณหมอได้วินิจฉัยแล้วว่าผักผล ผักผลไม้ในหมู่บ้านของเนี่ยมีสารพิษตกค้างจากการใช้สารเคมีนะครับและนี่ต่อไปคุณหมอจะแนะนำให้กับร่วมกับผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะบ้านหมู่เราทุกคนเนี่ยเลิกใช้สารเคมีในการปลูกผักและผลไม้ครับผม
ได้ครับ
ครับตอนนี้ต่อไปก็ขอให้พี่น้องชาวบ้านเราช่วยกันรณรงค์นะครับเนาะบอกกล่าวปากต่อปากไปว่าตอนนี้ต่อไปบ้านเราจะใช้สารปลอดสารพิษในการปลูกผักทุกอย่างครับผม
จากการรู้รักปรับตัวของชุมชนท้องถิ่นวิถีใหม่ทำให้เกิดการสร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยการปลูกพืชผักโดยไม่ใช้สารเคมีและเลี้ยงสัตว์ปลูกสมุนไพรบริโภคเองแลกเปลี่ยนในชุมชนทำให้ชุมชนมีรายได้ลดรายจ่ายและไม่เจ็บป่วยสุขภาพแข็งแรง happy happy ทั่วกัน